ทำโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เผลอหลงเข้ามาดูหรือตกบันไดมาดูนะ วันนี้อยู่กับผมช่อง Cat Over Out นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเล่น Toilet Tower Defense Mode Ohio กับเพื่อนนะครับ ก็คือแบบ ไม่มีอะไรทำครับเราจะมาเล่นก่อนมันจะโดนลบอีก6 วันนะครับเราเอาง่ายๆเรามาฟาร์ม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมลงโหมดไปเจอของดีเดี๋ยวผมจะหยุดเร่งความเร็วนะครับ ใส่บุ๊บโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลงกันเลยนะครับ เฮ้ย หยุดวนดิบอกเปรต
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวพูดแบบนี้ก็หวาดเสียวไม่ดีเพื่อน
เหลี่ยมเตอร์พ่อง กูลืมปิดเสียงเกม
มามี่มานี่เลย
สวยละเฟส กูลืมปิดเสียงเกม เสียงมันจะดัง
แอบงน
กูลืมปิดเสียง
แอบงน
กูจะไปตัดต่อด้วยทำเสร็จแล้ว
เอามานี่เลยเอาเด็กมานี่เลย
แซงแซงแซงเดเดเดแซงแซงแซงเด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 เปโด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 อ่ะ เดี๋ยวกูขอตัดใหม่ไปหน่อย
งาบงาบงาบ
เอาล่ะท่านผู้ชม เราได้เข้ามา map แล้ว เดี๋ยวเราหาซานต้าทีวีแมนก่อนนะครับยังไม่รู้ว่าจะแพ้ไหมเพราะว่า โอ้ my god คอกสไปเดอร์ไม่มีเงิน โอเค เดี๋ยวเราเร่ง speed นะครับ ถ้าแพ้เดี๋ยวผมก็จะหยุดคลิปให้ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง wave 50แล้วนะ โอเคครับ เกมจบแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปหน้าล็อบบี้ไปสุ่มกล่องทั้งหมด 4 กล่องกันเลยนะครับ พร้อมเพื่อนผมที่มันสุ่มได้กล่องเดียว อาจจะได้ยินเสียงแพงนะครับ เพราะเพื่อนผมมันกำลังบ่น
โอ้
อ๋อ เงียบๆหน่อยนะเฟส
โอเค
อ๋อ ตอนนี้เราได้มาอยู่เซิร์ฟปกติแล้ว ไม่ใช่ดิเซิร์ฟวีแล้ว แล้วตอนนี้เราก็จะไปทำการ สุ่มกันนะ บือ
ซื้อได้3 กล่องแล้วจ้ะ
เอามาหน่อยดิจะทำ quest อะเฟส
เป็นไร
วิงไม่รู้ ขอมา เอามายืมหน่อยเอ้ยขอเอ้ย ขอตัวทองด้วยนะจะเอาขาย เร็วๆ โอ้ย7 กล่อง มี7 กล่องหมดเฟส เอาล่ะท่านผู้ชมเราได้มาแล้วทั้งหมด7 กล่องนะ ไม่ได้ขโมยมาจากใครนะครับอันนี้สุ่มเอาเองนะครับกระบาแล้ว เรามีทั้งหมด6 กล่องอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราขายตัวนี้เอาไปสุ่มเล่นนะ ปั๊บเรียบร้อยครับท่านผู้ชมทั้งหมด7 กล่องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ
แปดกล่องต้นแปดกล่อง
ตัวที่1เอาสุ่มไปแล้วเฟส
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับเราได้เกลือเอ้ยไม่ได้เกลือว่ะ
สุ่มไปแล้วสุ่มไปแล้ว
กดน้ำที่หนู
อันนี้น่าจะเค็มนะครับ
เค็มนะครับเค็มของแท้เลยครับ
โซนหันมาลอง
ได้ตัวทองนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มใหม่นะครับ
จะเอาที่ชาร์จแบตก่อน
โอ้ยอันนี้ก็เกลือเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้ตกใจเลยเฟสเมื่อกี้เหมือน <laughs> เมื่อกี้แม่งกล่องโคตรใหญ่
โอ้โซนน้อยจะหงายหลังแล้ว
อุ้ยสะดุ้งเบิด
เวลามันกินน้ำมันมักหงายหลัง
เอาล่ะเฟส
มอง
เหยียบหยัง
เมื่อกี้เหยียบอย่างว่ากำลังเดินมา ไม่นะ ลูกแก้ว มาครับเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะ กล่องที่เท่าไหร่แล้วก็ลืมแล้ว เฮ้ยมันไม่ใหญ่ ขนาดนี้ก็ต้องแบบเกลือเหลืออีก3 กล่องสุดท้ายนะครับ โอเคครับเราเกลือ มาครับสุ่มอีกกล่องหนึ่ง
โอเคครับเค็ม
เค็มครับอย่างนี้ กล่องสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม เรามาดู
เดี๋ยวตรงนะครับน่าจะได้ mythic
นี่ครับ mythic ของแท้ mythic สีม่วง
โอ้สีม่วงสีม่วงครับสีม่วง
เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องอีกทีหนึ่งครับ250 coin โอ้ my god โอ้ยตัวโคตรเกลือโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับมีแค่นี้นะครับ